ผมได้ไลฟ์สดไปนะครับเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับทางFacebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับหลังจากนั้นแล้วก็มีFC นะครับเม้นถามกันมาอย่างมากมายนะครับเนี่ยผมเลื่อนอ่านดูเนี่ยคือเลื่อนอ่านดูเยอะมากๆนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe กดไว้เลยนะครับเวลาไลฟ์สดแล้วมันจะได้แจ้งเตือนคุณจะได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับสาระความรู้และความบันเทิงจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยตรงนี้ อย่างนี้ครับผมพอจะ จับ คำถามตรงนี้ได้นะครับสามลัคนาราศีที่ถามมาซ้ำๆกันอยู่ก็จะมีลัคนาราศีกรกฎลัคนาราศีธนูลัคนาราศีเมษถามมาซ้ำๆกันหลายคนว่า ดาวมันย้ายที่อาจารย์บอกเนี่ยแล้วดวงการงานการเงินความรักมันจะเป็นอย่างไรผมก็ขอมาสรุปนะครับตาม คำถามนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งน่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ดาวการงานของทั้ง3ลัคนาราศีไม่ว่าจะเป็นกรกฎไม่ว่าจะเป็นธนูหรือเป็นเมษเนี่ย เป็นช่วงที่ภาระหน้าที่ต่างๆเยอะ แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องงานพอสมควรแต่มันเป็นการแก้ไขปัญหาซึ่งอยู่บนพื้นฐานว่าคุณทำสำเร็จ แล้วงานก็จะไปได้ด้วยดีนะครับแต่เหนื่อยนะครับทั้ง3ลัคนาที่ผมเอ่ยถึงตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้เงินมาง่ายๆต้องลงทุนลงแรงต้องมีการดีลติดต่อประสานงานกันพอสมควรเลยอย่าง ธนูเนี่ยบางอันก็คุยกันไว้ก่อนด้านนี้แล้วอาจจะมาสรุปจบได้ ปิดจ็อบได้ในช่วงจังหวะตรงนี้ก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือต้องลงทุนลงแรงมันไม่ได้มาจากลาภลอยนะ ทีนี้ ด้วยงานและเงินของทั้ง3ลัคนาราศีที่ผมเอ่ยถึงเนี่ยผมว่ากำลังก็ไปได้ดีแต่ของเมษเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกเยอะหน่อย นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีกระแสเงินสดเข้ามาได้ตลอดเช่นกัน ส่วนในเรื่องของความรักของทั้ง3ลัคนาราศีที่ถามกันมาตรงนี้ คือในระบบหลังบ้านของ YouTube เนี่ย มันจะอ่านได้หมดเลยว่า ใครถามมาเท่าไหร่ แล้วก็ลัคนาไหนถามมามากที่สุดผมก็เราทำช่อง YouTube ผมก็จะมาวิเคราะห์ด้วยว่าเอ๊ะลัคนาไหนถามอะไรมาบ้างเผื่อจะเอามาตอบให้มันเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้นะฮะ ความรักของ อะไรอะกรกฎ ธนูและก็เมษเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีคนที่ดีเข้ามานะครับมารักมาชอบมาถูกใจนะความสัมพันธ์ก็ถือว่าน่าจะกำลังดำเนินไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็จะมีความรู้สึกสดชื่นเบิกบานขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับความรักน่าจะเรียกว่า ให้คุณมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยกับความรักที่เข้ามาสัมพันธ์กับชะตาชีวิตของคุณมีโอกาสได้เจอคนที่ดีแต่มันก็ไปสัมพันธ์กับภพหนึ่งที่มันอาจจะเจอกันชอบกันแต่จะไม่ค่อยได้ ชอบกันรักกันแต่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอาจจะเป็นเพราะงานก็ได้หรืออาจจะเป็นความรักที่อยู่คนละทิศคนละทางหรือเป็นรักต่างวัยอะไรก็แล้วแต่แต่ก็อยู่บนเงื่อนไขของความรักที่ดีมีโอกาสที่คบหาแล้วจะไปกันได้หรือมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันตามโยกเกณฑ์ของดวงดาวทั้งหมดตามที่ผมได้ดูไว้ให้ตรงนี้นะครับเนี่ยครับถามกันมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยต่อไปก็แล้วกันนะขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล